ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายธงชัย ลืออดุลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามข้าราชการฝ่ายตุลาการพลเรือนตำรวจทหาร และประสบนิกรจังหวัดบุรีรัมย์ ต่างมีความชื่นชมโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่วันคล้ายวันพระราชสมภพในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ประสบนิกรทั้งปวงต่างปลาบปลื้มปิติยินดีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญมีพระพลานามัยสมบูรณ์พระเกียรติคุณเพิ่มพูนกระจรกระจายไปทั่วทุกทิศานุทิศ เสด็จสถิตเป็นรัตนนารีของปวงชนชาวไทยประสบนิกรทั้งปวงต่างประจักษ์แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงอาทรห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์ แม้จะมีที่พักอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพียงใด ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ก็ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยทั่วหน้า มิได้ทรงระอาย่อท้อต่อความยากลำบาก ทั้งยังได้ทรงมีพระราชดำริริเริ่มโครงการพัฒนาอาชีพหลากหลายเพื่อเพิ่มพูนรายได้ ยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร รวมทั้งโครงการป่ารักน้ำเพื่อสงวนรักษาทรัพยากรป่าไม้ และสืบอายุขัยขยายพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ที่นับวันจะสิ้นสูญไปจากประเทศไทยทรงพระกรุณาก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพพิเศษเพื่อฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งการดำเนินการเจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วปรากฏผลเป็นคุณูปการเกื้อกูลการดำรงชีพของพี่น้องชาวไทยในชนบททั้งยังเป็นการสงวนรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของประเทศให้ฟื้นคืนชีพดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบไป พระราชกรณียกิจนานับประการที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะบำเพ็ญเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ล้วนเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญเลื่องลือไกลไปนานาประเทศทั่วโลกพระมหากรุณาธิคุณและพระมหาเมตตาธรรมล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกรูปนาม ประสบนิกรทั่วทุกเขตคามต่างจงรักภักดีมิมีวันเสื่อมคลายใน มิมีวันเสื่อมคลาย ในอภิลักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวง ที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส แสดงความจงรักภักดี น้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริ ตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงเจริญพระมายุยิ่งยืนนาน เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำเร็จสมพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงเป็นคู่บุญบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ทั่วทุกทิศานุทิศ เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของข้าพระพุทธเจ้า และประสบนิกรทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ